StarLife
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอ
ประกาศผู้ชนะเลิศเลยนะครับ ผู้ชนะเลิศสำหรับซีซั่นที่สี่ ได้แก่ วีหนึ่งครับ นั่นหมายถึง วี เก้า คือรอง
ค่ะพี่ณัฐครับห้าปีแล้วกับการเป็นนัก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 ล่าฝันเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าเปลี่ยนชีวิตนะครับ แล้วก็เป็น ห้า ปีที่เต็มไปด้วยเรียกว่าความทรงจำที่น่าประทับใจครับได้โอกาสดีๆมามากมายในชีวิตที่แบบ เราไม่เคยคิดมาก่อนนะอืม
ส่วนตัวแล้วประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่ณัฐ
ประทับใจอะไรเป็นพิเศษก็คงประทับใจกับการที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเราได้เจอกับครอบครัวใหม่ครับครอบครัวที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงคนที่เข้ามาติดตามผลงานของเราคอยเป็นกำลังใจให้เรามันทำให้เรามีพลังในการทำงานในสิ่งที่เรารักครับ
มองตัวเองในห้าปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับประสบความสำเร็จขนาดไหนเอ่ยกับ
ก็คิดว่าคิดว่าโตขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนั้นไม่ใช่แบบว่าตัวสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบว่าเหมือนเติบโตขึ้นในฐานะคนคนหนึ่งในวงการอะไรเงี้ยครับก็ ตัวนั้นเองก็พยายามพยายามที่จะไม่หยุดนิ่งครับพยายามจะพัฒนาผลงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับซึ่งนั่นก็รู้สึกว่าเออปีหลังๆเนี่ยมันก็ชัดเจนขึ้นนะครับในความเป็นศิลปินนักร้องของเราเนี่ยครับจากผลงานที่ออกมา
ที่ผ่านมาห้าปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม <laughs> เอ่อ อะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็คงเป็น คงเป็นผลงานแหละครับที่แบบว่ามันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีลุคที่เปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็เปลี่ยนลุคมาเรื่อยๆเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรเงี้ยครับ
ก็เหมือนเป็นนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ทำทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังครับอย่างอัลบั้มล่าสุดก็เขาไปมีส่วนร่วมในงานเบื้องหลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ส่วนตัวพี่ณัฐชอบเพลงไหนของตัวเองมากที่สุดครับพี่
เพลงไหนมากที่สุด ถ้าอัลบั้มล่าสุดก็ชอบเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนครับเออเพราะว่ามันเป็นเป็นเพลงที่แต่งทำนองเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าความหมายเนี่ยมันมันซึ้งกินใจมากๆครับใช้กับความรักที่มันเป็นรักแท้
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย ตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาเธอพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ
เหมือนตลอดเวลาที่ผ่านมา ห้า ปีก็จะมีข่าวเข้ามาเยอะแยะไม่ว่าจะข่าวเกย์บ้างหรือข่าวนู่นนี่บ้าง
ครับ
ทำให้เรามีปัญหากับกับตัวเองขนาดไหนครับพี่ณัฐ
มีปัญหากับอะไรนะครับ
มีปัญหาจากข่าวนี้ขนาดไหนฮะ
อ๋อ ก็ไม่ค่อยนะครับ <laughs> ก็เฉยๆครับ คือถ้าเราอยู่ตรงนี้ด้วยความเข้าใจเราก็จะเข้าใจว่าข่าวกับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เออเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ แล้วก็อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรที่มันจริงเราก็ตอบไปที่มันไม่จริงเราก็ตอบไปแค่นั้น
ส่วนตัวท้อบ้างไหมครับพี่เวลาเจอข่าวแบบนี้
อืมไม่นะครับ <laughs> มันมันมันมีบางทีมันมีไม่เข้าใจว่าเออทำไมเราต้องเจอแบบนี้ แต่ว่าถามว่าท้อไหมมัน เรียกว่าถ้ามันปรับมุมมองได้มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมากกว่านะครับ กับการเจออุปสรรคเหล่านี้
ส่วนตัวแล้วจะเคยมีแบบว่าที่จะหาสาวๆคู่ใจมาแบบมากลบข่าวนี้บ้างหรือเปล่าพี่ณัฐ
เฉยๆครับ <laughs> ไม่ไม่จำเป็นครับนะว่าถ้าถ้ามีคนที่ใช่มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปเอ่อคบกับใครเพื่อกลบข่าวอะไรทั้งนั้นไม่มีประโยชน์ครับ
ต่อจากนี้ไปวางแผนอนาคตตัวเองไว้ยังไงบ้างครับพี่ใกล้จะหมดสัญญาแล้ว
เอ่อก็เตรียมที่จะทำงานเพลงต่อไปเนี่ยแหละครับทำอัลบั้มชุดใหม่โปรเจกต์ใหม่ออกมาครับผม
กับกับค่ายไหนกับกับค่ายไหน
ก็ต่อจากนี้อาจก็คงไม่ได้อยู่ค่ายเดิมแล้วครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับ
เหมือนตอนนี้แฟนคลับรออ่านหนังสือของพี่ณัฐอยู่เล่มสองจะมีให้อ่านอีกไหมฮะ
หนังสืออะครับเอ่อจริงๆแล้วทางทางสำนักพิมพ์เขาก็ถามมาเหมือนกัน <laughs> ว่าเมื่อไหร่จะเขียนอะไรครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะโฟกัสงานเพลงก่อนให้ตรงนี้มันยิ่งแบบว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเวลาไปทำหนังสือทีหลัง
เวลาก็มีให้อ่านเล่มสองแน่นอนใช่ไหมฮะ
ก็จริงๆใจจริงก็อยากจะทำอยู่นะครับ แต่ขอให้มันพร้อมจริงๆก่อนดีกว่าครับ
สุดท้ายมีอะไรฝากถึงแฟนคลับที่กำลังรอฟังพี่ณัฐอยู่ครับ
อ่าก็ฝากผลงานทุกๆอย่างไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลนะครับ ชื่อเพลงหนึ่งคำที่รอเป็นซิงเกิลส่งท้ายอัลบั้มชุดนี้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งเพลงที่ณัฐตั้งใจทำมากๆครับ